สบายดีพี่น้อง สบายดีอาป้าลุง สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหล้า บ้านนาพี่น้อง <coughs> คลิปนี้เฮากะสิพาพี่พาน้องไปเกี่ยวข้าวคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ ฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง ข้าวเฮาก็สุกแล้ว เฮาก็ลงไปแต่เช้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาเอาข้าว เอาน้ำลงไปสู่ยายกิน แล้วก็ไปสู่เด็กๆ กินเนาะ เด็กๆ กินข้าวแล้วจั่งสิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย กำลังเปิดเทอมเนาะ กินข้าวอยู่ไฮ่นาคือเก่าพี่น้อง เอามาอ้าค่ะ อ้างามสิเห็นหยัง สิกัดเบิ่งแหน่พี่น้อง ย่างกายทางเพิ่น <laughs> ย่างกายทางเพิ่นสิมากัด อ้าปากใส่ ย่างกายซื่อๆ ก็บ่ได้บ่ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย ผักกะแยงเฮาก็บ่อึดเด้พี่น้อง น้ำไฮ่นาเฮายังบ่บกเลยพี่น้องเอ้ย แถวนาไฮ่ใหญ่เฮายังบ่บก ปลาบ่อนบ่เบี้ยบ่เบี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน มาเกี่ยวข้าวซอยสาวหล้าแหน่พี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ข้าวเฮาก็สุกเหลืองอร่ามเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย รับสมัครแต่คนมาเกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ใดสิมาก็มาได้เด้อพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซอยสาวหล้านำ ผู้และผู้เฮาก็สิขึ้นไปหาเด็กๆ อยู่ฮ่มค้อคือเก่าไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย มาฮอดฮ่มค้อเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฮ่มยังอยู่ผู้ ยังอยู่ไฮ่นา ยังอยู่ไฮ่นามีเหมือนผู้ ฮ่มยังกำลังฮอดนาเฮา เฮาก็ตากแดดนี่แหละสิกินข้าว สบายดีเบิ้ล
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องเบิ้ลก็นอนอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่เด็กๆ อยู่พู้นกับยาย พอน้องกันเพิ่นไปโย่เหล้าซอยเขาเจ้าเนาะ เพิ่นลงมาเกี่ยวแต่ตอนเช้าเลย เขาเจ้ามาเอิ้นไป เขาเจ้ามาเอิ้นไปโย่เหล้าซอยก็เลยไป โอ้ย บรรยากาศแดดแจ่มแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย แดดกะแจ่มเฮาเลย เฮาก็สิมาแต่งพาข้าวก่อนพี่น้อง
นอน
แต่งพาข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง กับข้าวเฮาก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮาก็กินประมาณนี้แหละ ปิ้งปลาทูกับป่นปลาดุกแล้วก็แจ่วมะเขือพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน มากินข้าวนำกัน อ้าว ยังบ่มาอยู่ติ มานะแม่ ให้หลานกินข้าว ให้เขาไปเรียน ยายยังพาเด็กๆ บุกอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง น้องบักพริกก็มี
เอิ้นมากินข้าวก็บ่มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง เป็นแนวใด ยายยังบ่พาเด็กๆ มากินข้าว ว่าซั่น ยังน้อยหนึ่ง เอามาแล้วก่อนว่าซั่น ผู้แต่งพาข้าวถ่าแล้วแต่งเนาะพี่น้อง ยายพาเด็กๆ บุกพี่น้องเอ้ย ยังน้อยหนึ่งเพิ่นว่า ไฮ่น้อยๆ นี่ดอกสิแล้วเลยนี่ เอาไวๆ เจ้า ปีกัน กินข้าวแล้วจั่งไปโรงเรียนลูก เด็กบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็ต้องเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่ คันบ่เฮ็ดซอยก็พ่อแม่จักสิให้ผู้ใดซอยเนาะ เพราะว่าครอบครัวเฮาก็บ่ได้หลายคน อันนี้ก็ยายก็มาซอย เดี๋ยวยังน้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยส่วนหลาย เด็กน้อยประเทศลาวเฮาสิเฮ็ดนาเป็นแต่ยังน้อย เพราะว่าเฮ็ดนำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีกัน
สบายดีป้าลุง
เอาสบายดี สบายดี ยายมาเอาแข้งเอาขา
ยายว่ายายมาออกกำลังกายยืดแข้งยืดขา เพราะว่ายายบ่ได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา มื้อวานนี้
ทานขี้โคงเลย
มื้อวานนี้ยายได้แต่รอบเช้าพี่น้องเอ้ย รอบแลงบ่ได้ ยายบ่ไหว นี่เฮาก็สิเกี่ยวข้าวซอยยายก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งไปกินข้าวนำกันเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวบัดนี้ กินข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ย สบายดีปี
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
จักรอบแหละไอ้เบิ้ลนะ พ่อน้องกันก็มาเลยพี่น้องเอ้ย ปลดหมวกเลยกินข้าว
เฮาบ่ได้ใส่ต้นนี่
มึงแน่แดด แดด
แม่ต้นนี้เฮาทันได้ใส่
เออ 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 นั่งลง เอิ้นแม่นแม่ใหญ่เอาไว้ เอาดีๆ เนี่ย พาติบข้าวนะ เอิ้นแม่ใหญ่เอาไว้ มาเด้อแม่ใหญ่กินข้าวสิ แนวกินก็บ่มีดอกพี่น้อง <laughs> กินตามภาษาบ้านนอกบ้านนากินไป
ปลาแม่ใหญ่น่ะ
ป่นปลาแม่ใหญ่นาด แม่ใหญ่นาดได้ปลามา ใส่ไผเอาปลามาให้
ซื้อนำมันบักพี่ละปนกันกับกบมันบ่ได้
ซื้อ
ปลาสามตัวกบ
ยายซื้อ ยายซื้อปลา ยายป่นมาสู่กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ทันได้หาอยู่หากินหยัง ตลาดก็ยังบ่มา รถขายกับข้าว
มาพี่แม่
มาเด้อพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน กินข้าวนำกัน กินข้าวอยู่กลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศแดดซะเหลือเกิน
อย่ามา
แซ่บน้องกันวะ น้องกันลงมือเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย
อย่ามา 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 แม่สินั่งให้ลูก
มาพอสิไว้
ไอ้เบิ้ลเฮ็ดเวียกหยังแหน่ละมื้อนี้นะ
อย่าเหยียดขาที่ให้แม่กิน
บ่ได้ละเฮ็ดเวียกหยัง กินข้าวเลย
อากระปน
โอ้ แดดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เก่งได้ลูกกู ไม่ได้แม่ใหญ่ฮ้องก็ไปตัวแต่เช้า
มึงเนี่ย
บอกไปอยู่นี่
แม่ใหญ่เอิ้น แม่ใหญ่เอิ้นมื้อเช้านี้ บ่ เฮาสิลงไฮ่นา ได้ถุงขนม ถุงบักใหญ่เด้ดะ
สิไป
ถุงขนมนั่นในเหง้าข้อนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็กินข้าวในเหง้าไม้ แต่ห่มยังบ่มาฮอดเฮาพี่น้องเอ้ย สวยๆ เพิ่นแหละห่มอย่างนี้มาฮอด มาเด้อพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน มากินข้าวนำกัน เบิ้นกินอยู่ข้าวนะ ฮะ กิน
มันเข้าไปใน
คือบ่กินเอาใส่ปากให้ลูกเลย
เบิ่งผู้นี้เบิ่งแล้วพวกเสมียนมันกินนี่
กินได้ไหม
ซุมเขาอีแม่เกี่ยวข้าวเบิ่งดูนี่ คนหลุดคนล่าง
เอากิน
นี่ มาดูดูนี่ผู้นั้นดู
กินข้าวอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เด็กๆ ก็ไปเรียนเลย เหลือตั้งแต่พ่อน้องกันกับยาย แล้วก็เฮาสามคนนี่แหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาลุย ข้าวทางโน้นเฮาเนี่ยมันสิบ่งามดอกพี่น้อง ปลายนาเนาะ มันโนน มันบ่อยู่น้ำ ดำแล้วก็แดด ข้าวก็เลย คือที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่งาม แต่ถ้าทางบ้านน่ะสิงาม ผู้ใดเฮือนเฮาพี่น้อง เฮาก็มาเกี่ยวอยู่ทางปลายนาเนาะ ข้าวเฮาเด้ เหลืองเบิดเลย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ลมก็เย็นว่อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่แดดแฮงคันซะเหลือเกิน ปีกายนี่สิงามกว่านี้ ปีนี้มันบ่งาม ดำแล้วฝนบ่ตกใส่จักเทื่อ มาเด้อพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนมาเกี่ยวข้าวนำกัน สำเร็จไปอีกแล้วหนึ่งไฮ่พี่น้อง ป้ามีหั้นแล้ว เฮาสิหิว แล้วไปอีกแล้วหนึ่งไฮ่ ได้คนมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าพองกับบ่าวบิ๊กมาเกี่ยวซอย เมื่อวานนี่ก็ป้าพองก็มาเกี่ยวซอย แต่บ่าวบิ๊กเพิ่นกำลังมามื้อนี้ เฮาก็เลยได้คนเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ่า หญ้า เฮ้ย คืนนี้ซ้ำสิให้งัวกินเนาะ หญ้าอ่อนๆ เออ แถวสุกๆ นี่แม่นเบิดแหละ เอาให้ได้ก็เอาโลด ข้าวทางปลายนามันก็สิบ่งามพี่น้องเอ้ย พอปานนี้แหละ กระต่ายแล่นเห็นหำเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> ฮะ ฮอดแต่ไฮ่แต่เทิงเบิกวิกขึ้นไปน่ะ โตน่ะก็ เขาเอาเลิ่นเฮ็ดนาเขาสติมมาเด้ เออ นาข่อยฮอดแต่นี้แล้ว แล้วก็ซื้อไปหั่นน่ะ เออ ของเขาน่ะส่งก็ข้ามสื่อขึ้นไปดอนพุ้น แล้วก็ทางนั้นก็ต่อเขาอีว่า
เขาสาวเป็นไฮ่นาเบิดนี่บ่เดือน คือแถวเก่านี่บ่
เขาได้ดำคู่ไฮ่คู่คันปะ แต่กี้ยังว่านาเฮือเนาะเฮ้ย
เออ
มันคือหน่อยเนาะ เป็นนาเฮือ
เป็นนาเฮือแต่กี้ โอ้ บ่จักเนาะ มันอันนี้ แต่เก่าเขาแถวนี้งามอยู่ใด
เออ แต่เก่ามันก็พออันน่ะอยู่ แต่ปีนี้น่ะมันบ่งาม เฮาดำแล้วน่ะมัน
ฝนบ่ตกเนาะ
ฝนบ่ตกใส่ เทิงมันอยู่ทางโน้นแหน่ ปลายนาแหน่ ก็เลยบ่งามปานใด
เฮ็ดน่ะจะแม่นว่ามันงามนะ
เมื่อวานนี่ยายก็บ่ไหวตอนแลง
อยากเฮ็ดนาอีกอยู่สิป้า
เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> ยายเฒ่ายังเฮ็ดนาอยู่ บ่มีผู้พาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาว่าซั่น ไผสิพายายเฮ็ดก็มาเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ว่าง อยากว่างยากเลย
นายายกะแม่น้องกันนี่แหละเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง ผู้นายายอยู่แถวกกข้อผู้
น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ
ป้าพองมาซอยเฮามื้อที่สองเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อที่สองเฮาหาเนี้ยมาซอยแต่ยามมื้อเช้า
แต่ว่าบ่ได้กุ้มมื้อ มาซอยแต่ยามมื้อเช้า บัดที่ไปซอยเฮาก็สิให้น้องเบิ้ลบ่ไปซอยเพิ่น เฮ็ดได้แหละ
เฮาบ่ได้มาซอยกุ้มมื้อได้พี่น้องเอ้ย ยามเฮามีเวียกก็ตอนบ่ายนี่เฮาก็ไปอีกนี่
เพราะว่าเฮามีภาระหน้าที่ต่างกันคนเฮาเนาะพี่น้อง ว่างก็มาซอยกัน
ลาว่างก็มา
ข้าวเพิ่นนะ ข้าวเพิ่นหั้นก็ยายพี่น้องเอ้ย พอดีแม่น้องกันแล้วพู้นแหละ จะสิได้ไปซอยเพิ่น
เฮาสิกินข้าวเซาไข่ไปก่อน
<laughs> ป้าพองว่ามาเกี่ยวข้าวกินข้าวแม่น้องกันไปก่อนว่าซั่น กินก็ให้กินนะพี่น้อง ยามมันมียามมันบ่อึดก็มากินนำกันได้ เพราะว่าเฮา คันเฮามีเฮาก็แบ่งปันกันพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนเฮา
เฮาบ่ได้ว่าเฮาสิบ่หาปันเอื้อยปันน้อง เขายังทันได้ปั่นนะพี่น้องเอ้ย เรื่องเว้าเรื่องบั้งข้าวหลามเลย ผู้ใดก็อยากกินข้าวใหม่ก่อน ไผทันได้เกี่ยวก็มาเกี่ยวนำเฮาได้ ใครอยากกินข้าวใหม่อยากเฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ข้าวบั้งข้าวหลาม เฮาจองนำสาวไข่พี่น้อง ข้าวใหม่บั้งข้าวหลาม
เฮาก็สิเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อทุกหม่องทุกบ่อน มาเกี่ยวข้าวนำกัน
มาเด้อ มาเด้อ
ยืนอยู่คันแทนาหลาย ปลากระพงก็สิเมือปลาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิลงเกี่ยวแล้วบัดนี้
มาแล้วก็สวมรอยขึ้นมานำ
แดดแฮง ก็สิพากันเมือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขึ้นเรียบร้อยได้จังไห้วะ หนึ่ง สอง สาม สี่หล่อง <laughs> ได้สี่หล่อง คันบ่แดดแฮงตอนแลงก็สิลงเกี่ยวใหม่
อันเขาจ้างนะ ประมาณมื้อหนึ่งก็สิลงไปฮอดพุ้นอยู่ดอก
เออ คันจ้างเขาก็สิจ้างแถวลงไปนาอนาถพุ้น
แถวตัวนั้นลง
เออ ก็สิลงฮอดบ้านเลย
คุ้งพุ้นโลดเนาะ
เออ คุ้งเฮือน คุ้งกอไผ่พุ้นแหละ ข้างเฮือนพุ้นแหละ อันนี้ข้าวเจ้า
นี่บ่
เออ ข้าวเจ้าก็บ่งามปานใด ใส่พอได้หุง เฮาบ่กินเป็นประจำดอก กินเป็นครั้งคราว
เป็นครั้งคราว แต่ว่าปีหน้าเพิ่นสิลงไปเฮ็ดเฮือนหินอยู่ เอาข้าวเจ้าลงไป
เออ เอาข้าวเจ้านะ คันไปใส่ทางพุ้นนะ ต้องเอาข้าวเจ้าสีงันๆ เนี่ย เผื่อเฮาแล้วครั้งนี้ จะขี้โง่ไปทางนั้น อันนี้ข้าวเจ้าดอ ปีกายนี่ได้ 10 กว่ากระสอบ ใส่นาไฮ่ใหญ่ ปีนี้ใส่สี่หล่องนี่เด้
ไฮ่เดียวบ่ตะกี้นะ
ปีกายนี่ไฮ่เดียวไฮ่นี่
โอ้ 10 กว่ากระสอบพุ้น
เออ แดดแฮงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิได้จบส่ำนี้แล้วพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ๊ายบาย ฮ้อนก็